There's not much time left today. Life is a
ช่วงที่ 2 ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เราเปิดสายพูดคุยถามตอบกันสดๆในรายการนะคะ2หมายเลขด้านหน้าจอเรานี่เลย 029349258-9 ค่ะ SMS ส่งเข้ามาได้นะคะ 4838377 พิมพ์ตัว M ก่อนเว้นวรรคแล้วค่อยตามมาด้วยข้อความนะคะแล้วก็กดส่งมาอีกทีที่ 4838377 นั่นเองค่ะทุกคำถามนะคะหรือว่าจะทักทายแนะนำติชมรายการก็ได้แต่รบกวนนิดนึงแล้วกันก็บอกรถบอกรุ่นนะคะบอกปีด้วยก็จะดีมากเลยทีเดียวเกียร์ด้วยนะคะแล้วก็
ครับ อือหือ เกียร์ด้วย เกียร์
ถ้าหากว่าเสียงก็ต้องสื่อเสียงให้ชัดเจนด้วยถูก
ถูกต้องเกียร์ออโต้หรือเกียร์
ค่ะ ธรรมดา
ธรรมดา
ค่ะ
แต่เกียร์มัวไม่ต้องบอก
ค่ะอันนี้ทราบกันเป็นที่ทราบกันอยู่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องบอกอย่างนี้นะหรือนะคะอีกหนึ่งเงื่อนไขนะคะข้อตกลงกันเนาะสำหรับสายท่านใดที่โทรเข้ามาคุยกันนะคะหม่อมต้องขออนุญาตอย่างนี้ว่ารบกวนนะคุณผู้ชมนะคะในช่วงที่คุยกับเรา on air แล้วเนี่ยนะคะยังไงรบกวนเบาเสียงโทรทัศน์ที่บ้านก่อนหรือปิดเสียงไปก่อนก็ได้อนุญาตให้ดูภาพค่ะแต่ว่าปิดเสียงทีวีให้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเสียงมันจะสะท้อนกันแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม ใช่เพราะว่า กว่าจะส่งไปขึ้นสัญญาณดาวเทียมกว่าดาวเทียมจะยิงลงมานะฮะโอ้ใช้เวลานานมาก
ค่ะ น่าใช่มันก็จะดีเลย์กันนะคะ
นานมาก
<laughs> เอาละค่ะพร้อมเมื่อพร้อมแล้วคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราพร้อมแล้วก็เปิดสายเลยแล้วกันนะคะ ระหว่างรอสายก็ไปที่
อืม
SMS เลยแล้วกันนะคะอาจารย์คะโอเคคำถามแรกวันนี้ค่ะจาก
ครับ
SMS ถามถึงเรื่องของลมยางยางขนาด 2 4 5 70 ส่วน R เนี่ยหม่อมรู้สึกว่าตัวเลขจะตกไปนะคะมาแค่2ตัวนี้คือ2 4 5 แล้วก็ 70เนี่ยนะคะเวลาปกติที่ไม่บรรทุกของต้องเติมลมเท่าไหร่
70 ถ้าพูดลักษณะนี้ก็คงจะหมายถึงรถกระบะ
กระบะ ค่ะ
มันจะมีอยู่ยางมันแล้วแต่ประเภทนะครับเพราะว่าซีรีส์ของยางเนี่ยมันจะมีผมเคยจำได้ว่าผมจะเอามาพูดให้ฟังหลายๆครั้งเหมือนกันแต่ก็ลืมทุกทีนะฮะต้องคอยเตือนนะก็คือมันจะมีตัวภาษาอังกฤษที่กำกับอยู่ที่แก้มยางอ่ะมันจะมีอักษรR
ค่ะ ค่ะ
อักษร Z อักษร อะไรต่างๆพวกนี้ครับตัวอักษร M อักษรอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันจะบอกว่ายาง เส้นนั้นเนี่ยเป็นยางที่ใช้กับรถที่ใช้ความเร็วระดับเท่าไหร่อย่างเช่นรถตลาดทั่วไปมันจะเป็นอะไรรถที่ performance รถที่มีสมรรถนะสูงมันควรจะใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันยางเนี่ยมันมีผลเพราะว่าเรื่องของการที่ในรอบความเร็วด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ปกติแล้วรถกระบะทั่วไปจะใช้ที่มีแก้มยางระดับ70เป็นยางที่เรียกว่าเรเดียนนะครับ
กระบะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มียางใน ส่วนใหญ่ก็จะเติมอยู่ในระดับประมาณ34อันนี้ก็ถือว่าถ้าไม่บรรทุกเพราะว่ามากไปกว่านี้เนี่ย
ถ้าไม่บรรทุก 34 ค่ะ
น้ำหนักส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านหน้าเครื่องยนต์ห้องโดยสาร แต่กระบะมันก็จะมีแต่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ค่อย ไม่ได้มีการบรรทุก
ค่ะ
เมื่อเวลาเบรกกระทันหันถ้ารถไม่มี ABS
อืม
มักจะปัดเสมอ ถ้าเราเติมลมยางที่มากเกินกว่าความจำเป็น
อ๋อ มากไป เราก็จะรู้สึกบอกว่าแข็งๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ฮะใช่ถูกต้อง เพราะ
34นะคะ
นี่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเลย เกิดขึ้นที่ไปทดสอบรถที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่ถูกต้องนะฮะขึ้นไปดอยอินทนนท์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ขาลงฝนตก แล้วก็นั่นด้วยแล้วก็ปรากฏว่าโอ้โห
ค่ะ
มาข้างหน้าเบรกเราก็เบรกแต่เราก็ไม่ได้เบรกอะไรรุนแรงแต่มันก็ปัดเพราะว่าถนนมันลื่น
อ๋อใช่
ก็เรียกว่าไปเกิดการหมุนเกิดขึ้นเหมือนกันครับที่
ฝนตก ค่ะ ก็เลยโชว์ดิฟกลางเชียงใหม่ซะเลย <laughs> จะเป็น
ไม่ใช่ drift นะฮะมันจะเดท
<laughs> รับสายดีกว่าค่ะก่อนเดทนะคะสายนี้สายแรกจากกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะคุณธนนท์คะสวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีครับคุณธนนท์ครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
จะสอบถามเรื่องเกียร์ออโต้นะครับ
ครับ
คือผมไป overhaul เกียร์ออโต้มาอีซูซุ TFR รุ่นแรกครับปี95
โอ้
อืม
3 speed ใช่ไหมเกียร์
อืมใช่ครับ
ครับแล้วยังไง
คือพอดีมันไปแล้วเขาแบบเสื้อเกียร์มันเป็นรอยอ่ะ
อือฮึ
ทางร้านเขาก็เลยยกของมิตซูมาใส่ให้อ่ะ
อ่าฮะ
ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย ต้นต้นไม่ดีแต่ปลายดี
อืม
กับของเก่าอ่ะของเก่าต้นต้นดีแต่ปลายไม่ดี จะแก้ไขยังไงครับ
เออ ที่จริงมันไม่น่าอยู่ที่ตัวเกียร์ทำไมถึงเอามาชนได้เพราะว่าเกียร์เนี่ยมันเป็นยี่ห้อเดียวกัน
อ่าใช่ครับ
บริษัทรถนั่นก็คือผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นไอซินใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ไอซินนะแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเกียร์นะแต่ผมว่าไอ้เกียร์ที่เขามายกใส่เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของ น้ำมันเกียร์ที่ตกค้างอยู่ในตัวเรือนเกียร์
อืม
แต่ตอนที่เขายกมาเนี่ยเขาไม่ได้ล้างมันซะก่อน
มาล้างครับล้างเขาถอดออกหมดเลยผมบอกว่า
อ๋อ
ถ้าให้เช็คข้างในก่อนถ้าไม่รับคือมันเป็นเกียร์เก่าญี่ปุ่น
เดี๋ยวก่อน
ถ้าไม่ 100%เขา
โอเคเอารู้ละ
อ่าครับครับ
เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์4 speed ใช่ไหม
ครับ
เกียร์ที่เอามาเปลี่ยนนะไม่ใช่เกียร์3 speed ของตัวเดิมฉะนั้นมันก็จะต้องมีอัตราทดที่แตกต่างกันไป
ครับ
เพราะว่าเกียร์1ปกติแล้วเกียร์1มันจะมี3จุดนี่นะฮะประมาณแล้วแต่มี
อืม ครับ
หลังจุดทศนิยม3ตัวเกียร์ 2ก็จะลดหลั่นไปนิดนึงก็อาจจะอยู่ที่ถ้าเป็นของเกียร์เดิมจะเริ่ม2ละ2จุดแต่ว่า
ครับ ครับ อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ยังเป็น3อยู่เพราะมันจะต้องไปเผื่อไว้เป็นเกียร์3กับเกียร์4นะฮะ2ตัว
อืม
ดังนั้นเนี่ย วิธีการแก้ไข ก็อาจจะไปปรับที่เฟืองท้าย
อ๋อ
เปลี่ยนเฟืองท้ายมันก็จะมันกลับกลายว่าบานปลายไง แต่ถ้าคุณไม่คิดว่ามันบานปลายคุณอยากจะให้มันดีขึ้นเนี่ยก็ลองไปเปลี่ยนเฟืองท้ายเฟืองท้ายให้ใช้เป็น ตัว839
839เหรอ
ใช่ นะเพราะปัจจุบันเนี่ย TFR ของคุณเนี่ยมันอยู่แค่ 14.1
อืม
นะไปเป็นเอา839แล้วก็ติดต้นจะดีขึ้นมันก็คือจะถัวเฉลี่ยทีนี้จะถัวเฉลี่ยละ
แต่พูดถึงถ้าถามว่ารวมๆแล้วของเก่ากับเกียร์ตัวใหม่นี่ตัวใหม่นี่วิ่งดีกว่าเพียงแต่ว่าต้นมันไม่ดีนะเนี่ยจาก0 ถึง 60เนี่ยมันจะตื้นนิดๆพอเลยไปแล้วทีนี้ไหลมากไหลดีกว่า
คุณ จนนท์คุณจะได้อีกอย่างหนึ่งคือประหยัดเพราะมันมี4เกียร์ คุณจะได้ประหยัดเข้ามาเพิ่มเติม
อ๋อ เอ้รุ่นนี้มันทั้งหมดกี่เกียร์ของเดิมอะผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
3
สามเองเหรอครับ
ใช้อันเดียวกับตัวโรดิโอใช้ตัวเดียวกันกับตัวที่เรียกว่าคามิโอนั่นแหละ
อ๋อ
ตัวเดียวกัน
อ๋อ
ตอนนั้นยัง
ครับครับครับ
เรื่องเกียร์อัตโนมัติเนี่ยมันเป็นยุคแรกๆใหม่ๆเลยที่ มันเป็นอะไรที่ คนกล้ากลัวๆเอ้ยฉันจะซื้อรถกระบะแต่ใช้เกียร์อัตโนมัติไง มันเป็นช่วงนั้นจริงๆช่วงนั้นที่คนยังขยาดขยาดแล้วก็
ครับครับ
อีซูซุก็ไม่ประสบความสำเร็จกับเกียร์อัตโนมัตินะ
เหรอ
เพราะว่าไอ้3เกียร์เนี่ยเนื่องจากว่าอัตราทดมันใกล้กันมากไงพอมันใกล้กันมากเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เลยเวลาเกียร์มันเปลี่ยนทิ้งมันไม่ใช่จะไปเฉพาะรอบเครื่องไงมันแบบอึกอึกรู้สึกเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันรู้สึกเลยไงว่าเกียร์มันเปลี่ยน ใช่ไหมนั้น
แต่ผมเคยคุยกับช่างอีซูนะหัวหน้าช่างเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยเป็นเกียร์ที่แบบต้นแบบดีจะดีกว่าทุกรุ่นที่นั่นเลยอ่ะ
ครับ
เขาบอกถ้าใช้ตัวเนี้ยจะดีกว่าที่มากที่สุดเลยอ่ะ
ตัวไหนหมายถึงว่าตัวเก่าแล้วเหรอ
ตัวเนี้ยครับมันเขาว่ามันเป็นเกียร์ต้นแบบอ่ะ
อ๋อ ช่างที่ว่าในชื่อสมรักคำสิงห์หรือเปล่า
ไม่ใช่ช่างของอีซูเลยครับ
นั่นแหละน่าจะนั่นสิผมไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหมเข้าใจที่ผมเตือน
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจครับ
ไม่ได้โม้
<laughs> แล้วพี่แล้วช่างที่เขาทำที่ซ่อมเกียร์ให้ผมเนี่ยเขาก็แนะนำผมนะเขาบอกถ้าใช้ออกตัวดีเนี่ยก็คือให้ออกเกียร์สอง แล้วพอได้รอบปุ๊บปลดไปเกียร์ดีแล้วมันจะวิ่งดีกว่า
เฮ้ย ไม่จะให้มันยุ่งยากทำไมโล ก็ดีมัน
มันจะมีผลอะไรกับเกียร์ไหมครับถ้าออกอย่างนั้น
ดีเนี่ยมันรวมหมดแล้วดีเนี่ยมันออก 1 2 3 4มันอยู่ของมันอยู่งั้นอยู่แล้วแล้วคุณจะต้องมานั่งโยก2แล้วก็มานั่งล้อเล่นรอบแล้วก็ดันไปเฉยจะอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไม่จำเป็น
อ๋อ เพราะว่าผมเพิ่งใช้รถเกียร์ออโต้เนี่ยประมาณ4-5 ปีเออถามนิดนึงทีนี้อย่างกรณีที่เราขึ้นเขาทางชันๆเนี่ย
อ่ะฮะ อ่ะอันนั้นถึงเวลาจำเป็นที่คุณจะต้องลดเกียร์ลงมา
อ๋อ
ไอ้ทางชันเนี่ยไม่เท่าไหร่มันอยู่ที่กำลังรถถ้าสมมติ
อ๋อ
มันรถมันทางมันชันมากเนี่ยคุณวิ่งไปได้ไม่เกิน60เนี่ยเกียร์มันก็ไม่เปลี่ยนให้คุณมันก็จะเปลี่ยนอยู่แค่ 1 2เต็มที่หรือไม่ก็
อ๋อ อ๋อ
ชันน้อยหน่อยก็อาจจะไปแค่3ไม่ถึง4แต่ถ้าลงเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ดึงมันมาลงมาเนี่ยมันก็บูบบูบบูบมันก็ไปเร็วเร็วเกียร์มันก็ไป1 2 3 4เลยฉะนั้นคุณจะต้องดึงมาให้อยู่ตำแหน่งที่2ก็คือเอาเป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่า
อ๋อ
engine brake ก็คือให้มันอยู่ที่ตำแหน่ง2ซะ ใช่ไหมฮะก็คือให้มันฉุดแต่ว่ารอบมันจะสูงแต่อย่าไปรำคาญมัน
อ๋อ
แต่มันจะช่วยเราที่เราจะไม่ต้องมานั่งเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรกเพราะว่าคุณเห็นเลยว่าเวลาขึ้นดอยเนี่ยขึ้นดอยสุเทพดอยอินทนนท์อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ่าใช่ครับ
เหม็น เหม็นน้ำมันเบรกเหม็นผ้าเบรกไหม้เป็นแถวจะจอดเปิดฝากระโปรงคอยรอให้ควันมันออก
ใช่ใช่ แล้วอย่างกรณีเกียร์ออโต้นี่มันจะเป็นอย่างนั้นไหมก็คือพอเราลงปุ๊บเราต้องดึงมาสองอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นแล้วแต่
มันจะเป็นก็คือดีได้ตลอดใช่ไหม
ขึ้นหรือลงอ่ะ
เวลาลงครับ
ลงดีไม่ได้ไงที่ผมบอกว่าดีไม่ได้
อ๋อต้องเอาตั้งสองต้องลงมาสองใช่ไหมครับ
ต้องก็แล้วแต่ความชัน
อ๋อครับครับครับ
ความคุณจะรู้สึกเองว่ามันเร็วคุณควบคุมง่ายหรือไม่ง่าย
อืม
ถ้าคุณเห็นว่ามันไม่ชันมากแล้วคุณก็เอาไว้ที่3อะไรเงี้ยแต่คุณอุ๊ยมันเร็วมันเร็วขึ้นคุณก็ดึงมาที่2อะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ
แล้วบางช่วงอ่ะบางช่วงถึงกับต้องลงมาที่1 เช่นลงแล้วหักศอก
อืม อืม
คุณต้องเริ่มต้น1เพื่อที่จะให้มันดึงเป็น engine brake ดึงไว้
อ๋อครับครับ
ฮะ นั่นก็คือการขับขี่รถแบบขึ้นเนินลงเนินทางชันอะไรพวกนี้เกียร์อัตโนมัติมีการปรับเปลี่ยนได้
ครับผม ครับผม
นะแล้วก็เหยียบเดี๋ยวเสริมเพิ่มเติมให้นิดนึง
โอเคครับ ครับครับ
<laughs> เหยียบเบรก เหยียบเบรกเหยียบเบรกด้วยเหยียบการเหยียบเบรกเวลาลงแล้วเหยียบคืออย่าไปเหยียบชี้แช่เหยียบเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อย
ครับ เหยียบปล่อยเวลาอ๋อครับครับผม
แบบนั้นฮะ
ครับผม
นั่นแหละ <laughs> ครับครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้ขึ้นดอยอย่างมีความสุขนะคะ
อืม นะ
รับสายต่อเลยค่ะ รออยู่นานมากแล้ว สายจากกรุงเทพนี่แหละค่ะ
อืม
คุณสมชาย
ครับ
คุณสมชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสมชัย
โอ้ยังอยู่ในสาย เชิญค่ะ
คุณสมชัยดังนิดนึงครับ
คุณสมชายคะ
คือเรื่องเกียร์กำลังสอบถามเรื่องเกียร์ผมใช้รถวอลโว่ 940
คุณสมชายพูดใกล้ๆ
โอ้ฟรีไหมครับ
โอเคชัดเจนแล้วค่ะเชิญค่ะ
โอเคครับ
ผมใช้วอลโว่940 นะครับ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ไปแล้ว3ลูกที่3แล้วนะครับ
เออ
อันนั้น2ลูกนั่นคือน้ำเข้าลูกแรกลูกที่2ก็
อ๋อ
พอดีน้ำมันเกียร์มันรั่วนะฮะ
ครับ
ลูกที่3นี่ปกติ ก็คือจะสอบข้อที่1นะครับ
อือฮึ
อย่างเกียร์ออโต้เนี่ย ถ้าสมมุติเรา จะถึงไฟแดงเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะปลดเกียร์เป็นตัว N
เออ
จะมีผลอะไรไหมครับ
อย่า
เพื่อประหยัด
อย่าทำเช่นนั้นเด็ดขาด
ครับ
หลายคนแม้แต่รถผมเจอผมเคยนั่งแท็กซี่นะแท็กซี่ไม่ได้เกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดา นะพอเห็นไฟแดงประมาณ100 เมตรเสร็จโอ้พอปลดเกียร์ว่างผมบอกเอ้ย พอทำไมปลดเกียร์ว่างประหยัดครับพี่ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นคือคุณคือยังไงก็ตามเกียร์อัตโนมัติเนี่ย ให้คุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์เนี่ยมันก็ไม่ดับเครื่องยนต์มันไม่ดับ ให้วิ่งช้าจนจะหยุดมันก็ไม่ดับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ตำแหน่งเกียร์ มันเกียร์มันก็จะปรับเปลี่ยนของเกียร์ของมันเองไปจนกระทั่งถึงว่าจากสมมติว่าคุณมา4มันก็4 3 2 1เอง แล้วพอหลังจากที่รถคุณหยุดสนิทแล้วคุณรอตัวเลขของสัญญาณไฟแดงคุณก็ผลักไปที่ N ถ้าถนนนั้นเป็นถนนที่มีการ slope พอคุณเอนปั๊บเนี่ยแล้วคุณเอาขาออกจากแป้นเบรก รถไหลคุณก็ดึงเบรกมือไว้ เวลาดึงเวลาที่ไฟเขียวแล้วเนี่ยใช่ไหมคุณก็ดึงคุณก็ผลักให้มาที่ตำแหน่ง D นะฮะลงมาที่ตำแหน่ง D เสร็จแล้วคุณก็ปลดเกียร์คุณก็เดินหน้าต่อ หนึ่งเหตุผลให้ทำอย่างนั้นเพราะอะไร เวลาที่คุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์ตลอดนะฮะคุณไม่ปลดเกียร์ว่าง ก็คือน้ำมันเกียร์จะไม่ จุดถึงจุดเดือด นะครับเหมือนคนที่กำลังวิ่งแต่คุณไปเอาไปดึงรั้งกางเกงไว้ นะครับมันก็เสียแรงโดยเปล่าประโยชน์แต่ว่าวิธีการที่คุณบอกเมื่อสักครู่นี้คือเข้าว่างเลยมันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการประหยัดแต่จะทำให้คุณต้องเบรกหนักลงขึ้นไปอีก นะฮะต้องเบรกเท้าเนี่ยหนักลงไปขึ้นไปอีก มันก็ทำให้หนึ่งค่าเบรกนะครับเกิดการสิ้นเปลืองไวหมดไวสองน้ำมันเบรกจุดเดือดง่ายเพราะว่าคุณต้องเบรกด้วยความเร็วพอสมควรนะฮะเพราะเวลาที่ถึงเพราะมันตำแหน่งเกียร์ N ไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องความประหยัดนะครับ
ครับคืออีกข้อหนึ่งนะฮะข้อที่สองก็คือของผมดีแล้วก็3
ครับ
2 1ผมเคยเล่นเกียร์ คือที่อย่างเมื่อกี้ที่อีกท่านหนึ่งถามสอบถามนะฮะที่ว่าอาจารย์บอกให้ออกตัวดีนะ
ครับ ครับ
ผมเคยเล่นเกียร์หนึ่งคือเป็นแมนคือ auto แต่เล่นเป็น manual นะครับ
ครับ
ออกด้วย1 2 3แล้วก็ตกมาที่ D
ครับ
นะครับมันก็คือกำลังก็ดีกว่าคือหมายความว่ามันจะลากเกียร์ได้แล้วก็ความเร็วได้ดีกว่าที่เราจะเข้า D แล้วออกจาก สมมติติดไฟแดงเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมเคยทำหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันจะมีผลเสียกับเกียร์ไหมครับถ้าไปเล่นมันแบบ manual แบบนั้น
ก็ กูรูบางท่านก็บอกว่ามีผลเสียแต่ผมคิดว่ามันไม่มีผลเสียหรอกเพราะว่า ถ้าเช่นนั้นเนี่ยเขาคงไม่ทำตำแหน่งเกียร์3 2 1มาให้หรอกแต่ถ้ามันเปลี่ยนกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่คุณเข้าใจเนี่ยว่าอัตราเร่งดีเพราะอะไรเพราะว่าเกียร์ของเขาเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันมี รอบสูงสุดของเขาอยู่ใช่ไหมอย่างเช่นเกียร์หนึ่งมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ 3,000 รอบนะฮะมันไปสูงสุดคุณลากไปยันสูงสุดจนกระทั่งเกียร์2คุณก็ผลักไป2แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำไม่สัมพันธ์เมื่อถึงรอบสูงสุดเครื่องยนต์ก็จะอื้อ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 อยู่อย่างนั้นน่ะเพราะมันถึงรอบสูงสุดของมันแล้วฉะนั้นพอเกียร์2มันก็ได้รอบสูงสุดคุณเกียร์3ก็ได้สูงสุดแน่นอนครับความเร็วมันได้ แต่ทำไมเกียร์อัตโนมัติที่บอกว่าอยู่ตำแหน่ง D แล้วมันอ่านพฤติกรรมในการขับของเรา คือถ้าคุณขับแบบเร่งเบาๆ มันก็จะดูว่าโอเคนี่คุณต้องการที่ไม่ต้องการขับเร็วมันก็จะปรับเปลี่ยนเกียร์ให้คุณตามความเหมาะสมมันก็เลยจะชื่อว่าเกียร์อัตโนมัติแต่ถ้าคุณเป็นคนเท้าหนักคุณลองกดดิ คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนอ่ะดิวที่ดีนี่แหละแล้วคุณกดคันเร่งแรงๆให้จมไปอ่ะมันก็ไปรอบสูงสุดเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับมันจะเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
หรือภาษาที่เรียกว่า kick down คือกดคันเร่งไปให้สุดมันก็ไปอู้ดจนกระทั่งมันรอบมันสูงสุดมันก็ไปเหมือนกันไม่เชื่อลองดูครับ
ครับครับขอบคุณมากครับอีกนิดนึงครับพอดี
ครับ อืม
ผมได้ข่าวจากช่างมาว่าที่เขาแต่งตึงอะไรเนี่ยนะฮะไอ้ตรง
ครับ
flywheel เนี่ยนะครับจะว่าเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้
ครับ
flywheel ที่เป็น ใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่เฟืองอ่ะเขาบอกว่าถ้าให้ไปเจียร์ลงสักกิโล2
ครับ
กิโลแล้วรถมันจะวิ่งขึ้น จริงหรือเปล่าครับ
อืม
จริงไหมฮะ
<laughs> ไม่จริงเลยครับไอ้
ไม่จริงนะฮะ
ที่เจียเนี่ยมันไหม้
อ๋อครับ
<laughs> flywheel ไหม้
อ๋อครับ
ไม่เจียไประยะการคลัสการทำอย่างเกียร์ธรรมดาก็ระยะการจับมันก็เสียไป
อ๋อครับ
มันก็จะเสียไปคืออะไรมันก็จะกลายเป็นรถแข่ง คือรถแข่งกันในที่นี้หมายถึงอะไรก็คือรถแข่งเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเขาพยายามที่จะไม่ให้มัน การเหยียบคลัตช์หรือว่าการปล่อยอะไรให้มันยาวมันก็จะเป็นสั้นๆสั้นๆสั้นๆนิดเดียว นะไอ ของเกียร์อัตโนมัติเนี่ยมันจะแล้วแต่มันจะเป็นกับ torque ถ้าเป็น torque converter เนี่ย นะฮะมันจะเป็น
อ๋อครับ
torque converter งั้นไอ้ระยะ flywheel เนี่ยไม่ได้มีผลนะฮะ
ต้องเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมฮะอย่างนั้น
ต้องเป็นเกียร์ธรรมดาครับ
อ๋อครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
นะ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีกสายหนึ่งก็รออยู่นานแล้วเหมือนกันค่ะสายนี้แหมเสียงโทรศัพท์เรานี่นะ
เอา ครับ
สายจากสวนสยามคุณวีรชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวีรชัยครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวิรชัยครับ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับอยากถามอาจารย์นิดนึงครับเรื่องเกี่ยวกับพวก ผมใช้รถนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับฝาแดงอ่ะ
ครับ อืม
แต่นี่ว่าต้นเนี่ยมันจัดดีแต่ปลายมันหมดอ่ะมันคล้ายๆว่ามันไม่ไหลปลายอ่ะครับเขาจะถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายหรือว่าจะเปลี่ยนทำเกียร์หรือยังไงเนี่ยอาจารย์แนะนำนิดนึงครับ
อืม มันคงทำไม่ได้การเปลี่ยนเฟืองท้ายเนี่ยมันคงจะไม่ทำให้ได้ดีทั้งสองอย่าง ก็คือคุณชอบตีนต้นคุณก็ต้องเอาให้มันเป็นตีนต้นถ้าคุณชอบตีนปลายมันก็ต้องได้ตีนปลายแต่ไม่มีตรงไหนเลยที่มันจะได้ทั้งตีนต้นและตีนปลาย
ครับ ถ้าจะให้ไหลปลายนี่ถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายนี่มันจะดีขึ้นไหมอาจารย์
ไหลปลายก็เป็นเฟืองท้ายที่มากขึ้นก็เป็นพวก10 10 4 1
ของเดิมเนี่ย มันใช้อยู่ที่
เท่าไหร่ฮะ
ช่างเขาเปิดให้ดูนะ 8835
ครับ 835เหรอ
ครับ
835มันจะยากอยู่นิดนึงที่คุณจะไปหา ถ้าคุณได้ประมาณสัก839จะ work กว่า
839
ใช่ครับ มันจะมีจะปลายจะได้มาเพิ่มอีกหน่อยนึง
839 หมายถึงว่าเดือนหมูมันอยู่ที่8แล้วก็
นะ ครับแล้วเฟืองใบสี 39ใช่ครับ
ใบสี เป็น 39อ๋อปลายมันจะไปได้อีกใช่ไหมฮะ
จะปลายจะได้อีก
อ๋อ
ใช่ไหมฮะก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
แล้ว แล้วถ้าเกิดอย่างถ้าว่าเราเปลี่ยนเพิ่มยางให้มันสูงขึ้น
ได้ก็ช่วยได้อีก
ช่วยได้ขึ้น
คือเส้นรอบวงล้อให้มัน ไอ้นี่ขึ้น
ครับ
คือต้องพูดง่ายๆภาษาก็ต้องไม่ให้เล็กลงดิไม่ใช่ให้ใหญ่ขึ้น ต้องให้เล็กลง
ถ้าเล็กลงนี่มันจะ มันจะเป็นไงครับ
ก็เอาง่ายๆรถกระบะที่ประเภทชอบโหลดอ่ะคุณเคยเห็นว่ามันใส่ยางใหญ่กันมาไม่เคยใส่ยางใหญ่กันหรอก
ครับ
มันใส่ยางเดียวเอายางรถเก๋งมาใส่ด้วยซ้ำไป
ครับ
นั่นแหละครับคือมันทำให้รอบมัน เส้นรอบวงล้อหรือหมายถึงว่ามันหมุนเร็วขึ้น
ครับ
นั่นแหละฮะ
อันนั้นออกตัวดี
ออกตัวดี
ครับแล้วปลายจะหมดนะฮะ
ครับ ทีนี้ปลายเขาไปเล่นด้วยเครื่อง
อ๋อที่เครื่อง
ใช่เขาไปเล่นด้วยเครื่อง
อ๋อครับผม
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเฟืองท้ายแล้วเขาไปเล่นที่เครื่องเอา
ครับ
แล้วก็ควันดำปุ้มเลย
ครับก็มี การนี่เข้าใจครับมีอีกเรื่องนะอาจารย์
นะ ครับ
ไออเวนต้านะฮะรถผมมันเกียร์ออโต้เหมือนกัน
ครับ
มันปัญหามันที่ผมสงสัยอะแต่ช่างที่ศูนย์เขาบอกปกติ เวลาเราเร่งรอบไปใช่ไหมสัก90 95เนี่ยแล้วเราผ่อนคันเร่งคล้ายๆเหมือนว่าจะถอนหรือจะเร่งหรือจะถอนหรือจะเร่งประมาณนี้คล้ายๆเหมือนเลี้ยงรอบเนี่ย
อืม ครับ
มันมีเสียงดังเหมือนเครื่องมันหอนเนี่ยมันปกติไหมครับ
วูดวูดหรือดังแบบไหนดังลักษณะไหน
มันดังคล้ายๆเหมือนคล้ายๆถ้าผมเข้าใจว่าเกียร์มันหอนนะประมาณเนี้ย
เป็นไปได้เพราะว่ามันขับหลัง
ใช่ครับ
เป็นไปได้อาจจะเป็นที่ยอยเพลากลาง
ย่อยเพลากลางแต่ว่ารถใหม่นะครับเพราะว่ารถมันเพิ่งออกมาได้แค่10,000กว่าโลเองนะ
อ๋อ
มันก็เป็นไปได้
อ๋อเป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
คือจังหวะของคุณมัน1 ใน 100อ่ะพอดี
ถ้าเร่งจูดไปเลยไม่เป็นไรถอนเลยก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
1 <laughs> ใน 100 ถ้าถอน ส่วนใหญ่ถ้าถอนเนี่ย
ถอนเลี้ยง อ่ะ
ถ้าถอนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเสียงจากยอย
ถอนแบบเลี้ยงแบบว่าเหมือนกับว่าเราไม่กดนะฮะ
ใช่
แบบเหมือนเลี้ยงรอบอ๋อเป็นที่ยอยใช่ไหมฮะ
เป็นที่ยอยฮะ
แต่ว่ารถใหม่ศูนย์เขาบอกปกติเขาไปบอกว่าดังที่ยาง
ลองไปดู
ทีนี้ผมไปลองนะครับอาจารย์
ครับ
ก็ผมไปกดประมาณ103 120 เนี่ยนะอันนั้นยางมันดังแต่ว่าต้องอากาศร้อนๆนะฮะ
อืม ครับ อือฮึ
ถ้าอากาศปกติมันไม่ดัง
เอาอย่างนี้
ฮะ
จับขึ้นห้อย
ขึ้นหอยแล้วก็
แล้วก็เข้าไปจับดูเพลากลาง เพลากลางเนี่ยมันจะให้ตัวได้ไม่เกินครึ่งเซน
ว่าหมุน อ่า
จะให้ได้ให้ตัวได้นิดเดียว
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่มันมากกว่าการให้ตัวมากกว่าเซนหนึ่งเนี่ย
ครับ
แสดงว่าลูกปืนยอยไปละ
อ๋อ
มันอาจจะหลวมอาจจะอะไรก็แล้วแต่อาจจะเกิดขึ้นได้
อ๋อ ครับ
แล้ววันนี้พอ
แล้วไปให้เช็คที่ศูนย์ก็เช็คเขาบอกปกติทุกอย่างครับ
ถ้าเกิดการแกว่งตัวมันเกิดขึ้นมากอะมันแกว่งมันก็เกิดขึ้นแบบปกติมันให้ตัวได้ให้ตัวมันก็ พอมันเหวี่ยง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 มากๆครับก็มันก็ตักลม
อ่า
นั่นแหละ
ครับคล้ายๆเหมือนผมเดาว่าเหมือนที่เกียร์นะอาจารย์
ที่เกียร์
ฮะผมเดาว่างั้นแต่ว่าช่างเขาบอกปกติ
เอาอย่างนี้ ไปดูว่างๆโล่งๆนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ปลดมาเกียร์ว่างวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ดู
วิ่ง
แล้วก็ปลดเป็นเกียร์ว่าง
ปลดเกียร์ว่างแล้วก็
ใช่ถ้าเสียงหอนเกิดขึ้นเพลา
ครับ
แต่ถ้าเสียงหอนหายเกียร์
ครับ ถ้าเสียงหอนหายเป็นที่เกียร์ถูกไหม
ครับถูกต้อง
แต่ถ้าว่า
ถ้าเสียงหอน
ยังอยู่
ยังอยู่เป็นที่
ครับ
เพลา
ยอย
อ๋อ
เป็นที่ยอย
ครับ
อ๋อครับแล้วทีนี้เราต้องเข้าเกียร์หรือไม่หรือว่าเราต้องจอดก่อน
ก็วิ่งไปวิ่งเข้าเกียร์ทำตามปกติไงวิ่งความเร็วไปแล้วดูหน้าหลังให้ดีๆโล่งๆอย่าไม่ให้มัน
ครับ
นะฮะแล้วก็
ครับ
ลองปลดเกียร์ว่างดู
ครับแล้วในขณะนั้นเรากลับมาเข้าเกียร์ D driver เหมือนเดิมได้ไหมฮะ
ได้ไม่เป็นไรก็ดูตามย่านความเร็ว
อ๋อครับ
ว่าความเร็วเท่าไหร่แล้วก็
ครับ
จะคุณสามารถที่จะเข้ามาอยากจะเข้าเกียร์ต่ำมากเพราะถ้าเกิดว่ารถที่วิ่งด้วยความเร็วเกินกว่า60กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม อืมอืม
จะไปมาอยู่ไม่ใช่คุณมาลงเกียร์หนึ่งล่ะ
ครับผม ครับผมครับผม
นะฮะ ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับครับครับสวัสดี
ขอบคุณ
มากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สายสุดท้ายเหลือเวลาอีกประมาณสัก2 นาทีนะคะสายจากชลบุรีคุณสมหวังสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสว
คุณสมหวัง
สมหวังไง
สว
สวัสดีครับสวัสดี
ครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
อาจารย์ถามนิดนึง ไอ
เอาเลย คุณสมหวังพูดทางโทรศัพท์อย่างเดียวทั้งเร็วเดี๋ยวเวลาน้อยละเร็วนิดนึง
ครับเดี๋ยวถามนิดนึง C ไอ้เบนซ์ C180 กับ C220 น่ะ
ครับ
ไอ้ใครมันน่าเล่นกว่ากันครับปี97 98
C180 ไม่น่าเล่นเพราะว่าตัวเดี๋ยวก่อนตัวนี้เนี่ยมันเป็นรหัส18 1,800จริง180ก็จริงแต่ว่ามันเครื่อง2,000นะแต่ว่าไอตัวของ220เนี่ยโอเคผมว่าตัวนี้น่าเล่นที่สุดเพราะว่ามันมีอะไหล่เยอะมากเพราะตัวนี้มีคนเล่น
ครับ
รถในตลาดเนี่ยมันเยอะแล้วก็อะไหล่และชิ้นส่วนเนี่ยมันหาง่ายแต่ไอ180เนี่ยมันแทบจะไม่เจอแล้ว
เลยครับ
ใช่ฮะ
แล้วราคาปี97 98เนี่ยควรจะซื้อได้ที่เท่าไหร่
ณเวลานี้น่าจะอยู่ประมาณสัก ไม่เกินตอนนี้นะ
ครับ
45ก็โอเคแล้ว
C220 เนี่ยนะฮะ
ใช่45นี่แหละราคามันร่วงมาก ปกติมันไปอยู่ที่55ด้วยซ้ำไป ปี 9 97 96 97เนี่ยนะ
ถ้า ครับ
เอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ถ้า3 กว่าๆนี่พอเอาได้ไหมฮะ
โอเคโอเค ได้เลย
ถ้า3 กว่าๆนี่พอซื้อได้นะฮะ
จับได้เลยรีบเอาเลยตอนนี้ก่อนที่เขาจะขึ้นราคา
ครับแล้ว
เอา
Vios New Vios เนี่ย
ไม่ทันแล้วเวลาไม่หมดพอแล้วหมดแล้วครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้
มัน ขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ 18:20 น.เป็นต้นไปถึง
ครับ
19 น.ตรงนะคะ วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ อาจารย์รวิพลหม่อมและทีมงานรายการลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
If you're going my way, I wanna drive it all night long. There was a distance between you and I.